เขา
พี่ไม่รู้จักเหรอ
ไม่ว่างเขาชื่อนกไง แต่ชื่อในเกมไม่รู้ตั้งชื่อเป็นเพื่อนสนิทไว้ไง
อ๋อพี่นกผม อ้าวชิบหายแล้ว ครับโดเนทเมียผม เดี๋ยวจำชื่อไว้ให้เอา เพิ่งมาได้ ผมว่า M4 skin ใหม่มันถ้ามันบวกอัตราการยิงสองจอกก่อนหนึ่งว่าโคตรดีเลย แต่แม่งบวกจอกก่อสองอัตราการยิง
ไม่ใช้อ่ะ
ไอ M4 ไอ
ปืนดีเกิน
คือมันดีเกินไปอะ
อืม
มันดีมันดีมันใช่
อยากได้เงินซื้อ item
เล่นฟาร์มมา
มันสู้กับฟาร์มาร์ได้ไหมอยากรู้แค่นี้แหละ
ก็
ถ้าเป็นเซตอันนี้เหมือนกันนะพี่ผมไม่รู้อ่ะแต่รู้ M4 มันถ้ามันเปิดหัวโดนก็ชนะ
เขาปรับแล้วปรับอีกอ่ะ M4 อ่ะก็ยังโง่อยู่ดี
ยังไม่มีคนเล่นอ่ะ
แล้วฟาร์ม แล้วฟาร์มาร์อะ
ฟาร์มาร์นึกแล้วนึกอีกก็ยังแรงอยู่ดี
ฟาร์มัส
เลิฟมันมี skill เด็กแรงไง
ทำไมเสียงน้องมันเบาจัง เสียงน้องเบาเหรออ่ะเพิ่มให้ มันเอาแอปเสียงเด็กมาใส่ เลยเบาผมปรับเสียงให้เพื่อนในทีมเบาด้วย เพราะว่าเดี๋ยวเผลอมันแบบพูดคำหยาบอะไรเงี้ยผมสุ่มทีมไง ตอนนั้นอะ เดี๋ยวบินเลยอะ เปิดมันก่อนสอง มันสวนกู เกือบเย่ แบบเสียบสายน้ำเกลือแล้วแบบไอซียูอ่ะเฮือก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 แล้วอะใกล้แล้วอะเมื่อกี้เนี่ย มันนี่ยังได้ยินเสียงกดจออยู่ปะ
ได้ยินแต่ไม่แรงเท่าไหร่จะไปตู้บางตัวหนึ่ง
เบากว่าเดิมเหรอ
ใช่ไหม ใช่เบากว่าเดิม
อืม
พี่ผมว่าแล้วผมโดนแอค
เอ้าในตัวที่ตอนแรกไปไหนวะมันชุบกันไปแล้วเหรอ
นี่ไง
พี่เสียงกดจอพี่ในเกมมันดังนะสำหรับผมเพราะผมใส่หูฟังเล่น
ไม่ขึ้นอีกนะ
เออ รู้อยู่ว่ามันมีเสียงกดจอแต่ไม่รู้ว่าจะปรับยังไงให้มันเบา
แต่ไม่เป็นไรพี่ชอบดิ
ถ้าแก้ได้จะไปเล่นกับสตรีมเมอร์คนอื่นแหละ
ไปที่คลังแสง
ฮะ
ก็คือถ้าแก้ได้ก็คือจะไปสิงกับสตรีมเมอร์คนอื่นสตรีมเมอร์คนอื่นเขาอยากเล่นกับพี่ว่าพี่
ที่นี่มีสลิง
Skill cooldown อยู่
แบกเขาได้ ประมาณนั้น แต่ว่าเราอ่ะเกรงใจเขาว่าเรามีเสียงกดหน้าจอ แล้วเวลาแบบพี่ถ้ากดจอเบาอย่างเงี้ยมันแบบจะเคืองตัวเองอ่ะ ถ้าเวลาปิดปิดเปิดเปิดอย่างงี้ไมค์มันก็ไม่ถนัดใช่ไหมล่ะเวลา fight กันอยู่อ่ะ ก็เลยเลือกที่จะไม่เล่นดีกว่าเวลาเล่นกับใคร เล่นกับพวกไอบิวเล่นกับหมวยบูเล่นกับเบบูเล่นกับคนดังๆอ่ะ ก็เลยไม่ไปเล่นกับเขา เขาชวนอยู่แต่ว่ามันมีเสียงกดจอมันเสียงตึกตึกตักตึกตักตึกตักอ่ะยิ่งเวลา fight นะ นัวเลยทีนี้ เวลา fight อ่ะ แต่ถ้าเล่นกับคนดูหรือว่าสุ่มทีมไปอ่ะเขาไม่ว่าอะไรเราไง
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
แล้วถ้าเขาว่าเราเขาก็ต้องออกจากที่เราไป
โอ้พี่ผมโดนวัยรุ่น skill เด็กแรงยิง
เยี่ยมเลย
พาราเฟลใส่อย่างแรงเลย
เยี่ยมเลย
ไม่รู้ ผมต้องแก้แค้นตีนี้ได้ข้อหาไอ้ไม่ได้เป็นสักตัวเลยนะพี่แต่มันเป็น
กระสุนวงจับ
skill เด็กแรงสามคนเลย พี่สามคนนะ อีกตัวหนึ่งอยู่ไกลอยู่
กระแสมหาวายุ
โอ้เกือบชุบไม่ทัน
ขอบคุณนะ
อาจเพียงแค่เอื้อมมือ อยู่อีกฝั่งนึงอ่ะ นี่หอสูงๆเนี่ย ยิงกันเองไหมอยู่ข้างบน ตามเรียบร้อย มันได้ยินดังมากปะ
อะไรนะพี่อะไรนะพี่
เสียงกดจอได้ยินดังมากปะ
มันก็ดังตุ๊บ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 ไปแบบนี้นะพี่มันก็ไม่มันก็มากแหละถ้าสำหรับผมแล้วแบบตรงๆก็มากเลย
อืม
เพราะว่า ต้องถามคนที่ไม่ใส่หูฟังเอ้ยต้องถามคนที่ว่าไม่ได้ใส่หูฟังมันน่าจะเบากว่านี้ใส่หูฟังอย่างนี้
อ่ะตอนนี้ได้ยินอยู่ปะ
ดังกว่าเดิมอะ
เฮ้ยควายเอ้ยเฮียกูปรับสุดละเมื่อกี้นะแสดงว่าไปทางขวาไม่ดังก็เลยเอากูปรับหูฟังแบบว่าสุดแล้วนะอันนี้อ่ะ แต่แบบไม่เพิ่มเสียงอะไรเลย ปรับไมค์นะอันนี้ไม่ได้ปรับหูฟังก็คือ นี่มาหน่อยได้ปะ ไม่ไอ้นี่เหมือนมันเก่งอ่ะ เหมือนมึงเก่งอ่ะเหมือนมึงเก่งอ่ะเหมือนมึงเก่งอ่ะ
กำลัง airdrop ป้องกัน
ยืนอย่างเงี้ย ยืนแบบไม่ไว้หน้าราคาเลยอ่ะ มันก็ยังดังอยู่ปะ
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
ดังอยู่ปะ
ได้ก็ยังดัง
ไอ้เหี้ยดังไอ้กับอันก่อนเมื่อกี้เนี่ยไหนดัง
อันก่อนนะดังอันนี้เบาลง
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
อันก่อนดังแต่ว่าแค่นั้นก็ต้องขยับไมค์ออกไปอยู่สมาธิที่โลกนึงอ่ะ จะทำไมค์ให้เดี๋ยวจะได้รู้ เดี๋ยวเล่นก่อนละกันเกมนี้เผื่อได้ไฮไลท์ป่ะ9 kill ละ เผื่อแบบ จะได้ save อ่ะ ให้ไหล save ให้ไหล save อ่ะ ก็เอาไมค์เข้านี่ออกนอกนู้น เอ๊ะไม่ได้แล้วล่ะคนมันลดไวละ
เบอร์สี่อ่ะ
เนี่ย
ไอ้บ้าฉันไม่เห็นผู้ใดเลย
มันไม่มีที่ไว้แล้วนะ
ฉันไม่เห็นซื้อผู้ใดเลย
จะไปเห็นซื้อผู้ไหนเลยบ่ค่อยก็บ่เห็นคือกันเด้อข้าเจ้าเห็นค่อยบอกเขาได้เด้อ
พบศัตรูแล้ว
<laughs> เอาไปไว้หน้าบ้านเลยฮ่าฮ่าฮ่า
ได้แล้วได้แล้ว
เบาปะ
ไหนพี่ลองไหนพี่ลองกดดิ
อ่ะ
มันทุ้มอ่ะพี่มันได้ยินอยู่
โอ้
ขอของหน่อยแล้ว
ไกลสุดอ่ะ
พบศัตรูแล้ว
ไอ้บาสไม่เห็นอีหยังเลยเงือ
ไอ้บาสอยู่ไหนอีกเป็นไอ้บาสอ่ะ
ยักษ์ผู้ใดอยู่หินนะหินขวา
เอาพี่ แล้วหนูเป็นใครหนูมาจากไหนเนี่ย
เอ้า
เอา
ผู้ใดระบาดเนี่ย
ไอ้เบอร์สามไหม
เอ้า
เบอร์สามมันไปเอาเสียงแฟนมันมา
ไม่หนูคนละทีมกับทีมไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มันไม่ขึ้น
มันปลอมเสียงผู้หญิงมาเบอร์สามอ่ะ
ไม่มันไม่ขึ้น
เนี่ยเราตายหากันหมด
เอาตอนนี้หนูไม่เห็นใครเลย
ตายแล้วตายคู่
พี่ทำไมหนูได้ยินเสียงทีมพี่อ่ะ
อ่ะ
หนูเสียงทีมหนู
ละคน
ถอนปัสสา
ปิดหูฟังแม่งหมดละ เสียงทีมหนูจักเสียงทีมพี่จักเสียงทีมไหนทีมไหนก็ไม่รู้ กูเนี่ยอยู่ตรงกลางกูเล่นอยู่ชิบหาย <laughs> กูเหรียญกู7,000น่ะ เอาเปิดหูฟังแล้ว
ไม่รู้หนูไม่รู้จักพี่ด้วย
ไปที่คลังแสง
โอ้พี่ก็ไม่รู้จักหนูหนูเป็นใครพี่ไม่รู้จักหนู
หนูก็ไม่รู้
<laughs>
เขาชุบหนูเขาชุบหนูลงมาแล้วหนูก็ได้ยินเสียงพี่แล้วหน้าจอหนูก็ไม่มีอะไรเลยมีแต่ตัวละคร
รีเกมหนีรีเกมหนีจะได้กลับไปหาเพื่อน
ผู้ใดอีก
โอเค
เดี๋ยวถ้าน้องรีเกมน้องก็จะได้กลับไปหาเพื่อน
หนูคิดถึง
มันน่าจะหลุดเซิร์ฟเวอร์มา
ฮัลโหลพี่ ใช่น่าจะหลุดเซิร์ฟมา เป็นอะไรเรือตาย
<laughs>
ใช่
ฟรีไฟ
สามหนึ่งเอาไม่ลงเวอร์เลยเออ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เดี๋ยวตัดเอาช็อตเมื่อกี้นี้ไปลงแอปแดงนะครับใครอยากดูก็ไปดูได้ รุ่งอรุณสีทองโดนมา ข้างหลัง มาดิ
อยากได้เงินซื้อ item
แกนซากุระ
Skill cooldown อยู่ skill cooldown อยู่ ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
หาย เอาเสียงบั๊กหายไปหมดทีมเลยทีนี้ Hello everybody hello hello
แล้วเหรอ
แล้วเมื่อกี้เขาใครอ่ะ
ฮัลโหล เมื่อกี้ใครอะพี่
นั่นแหละใคร
เมื่อกี้หลุดเซิร์ฟมา
เมื่อกี้ใคร หลุดเซิร์ฟคือยังไงวะพี่
ก็คือ มันได้ยินเสียงทีมอื่นไง
เหมือนอาอ๋อเหมือนอาวีป่ะ
แบบมันบั๊กไปแล้วอะ
ตาย
ตายผมไม่โดนเลยโรบิน
สายบอกดิพี่
แกนซากุระ
159เนี่ยต้นบ้าน
มาดิคือ Donbu หน่อยวะ นำหมดไม่สนลูกใคร อัลมาซานามาซัมมาระกมาตั้งเตเอเลเมซาโตเห็นปะ เพลงเริ่มมา ภาษาอะไรก็ไม่รู้ เอางี้น้องสามตัวท้ายพี่ขอได้ไหม
อ่าแล้วแต่
เมื่อผมสุ่มทีมกับเพื่อน เฮ้ยพี่ขอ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 หมดเลยน้องพี่ขอหมดเลยพี่ขอหมดเลยน้องพี่ขอหมดเลย
พี่เราเอาเหรียญให้มันคืนไหมพี่เราเหรียญให้มันคืนไหม
เฮ้ยยิงไม่โดนได้ไงวะ
มา
น้องปล่อยพี่เองเฮ้ยพี่เองพี่เองน้อง เฮ้ยขอกระสุนซองเพิ่มได้ปะ น้องน้องอย่าสักตัวนะพี่เอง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 อยู่ไหนวะ
บนฟ้า
ไม่ปล่อยพี่เลยปล่อยพี่เลยน้องปล่อยพี่เลยโอ้ไอ้น้องไม่ปล่อยพี่น้องพี่เสียใจมากเลยไอ้โกโก้กูสุดซองมาดิโกโก้ ไอ้โกโก้ปล่อยพี่น้องมึงฟังกูดู
ขอของหน่อย
ฟังกูดูมึงฟังกูดูปล่อยกูปล่อยกูปล่อยกูกูจะเอาคลิปปล่อยกูกูจะเอาคลิป
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
แอมซากุระ
เนี่ยมันดึงตัวเองอยู่เนี่ย
ปล่อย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 
รู้แล้ว
พี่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 น้องพี่เอา
ขอของหน่อย
พี่เอา
คลิปพี่เอาคลิปพี่
พี่เอาเหรียญ
อ้าว
พี่ตัวเจ็ดคิวอะ
ไม่เกี่ยวเลย ไม่เกี่ยวแล้วไม่เกี่ยวแล้วไปได้แล้ว
เจ็ดคิวอะพี่
ดูเกือบข้าง ยิงไปกี่คิววะเนี่ย อย่างเยอะอะ โอ้โห
โอ้โหทาง
40 อีลิม ไม่สวยแล้ว ดูอย่างน้อยอ่ะมีวิธีทำให้คนดูเยอะปะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
มากแล้วนี่นะ
Team Wipeout.
ไงพันยาจังซี่ละเออ นี่มีคนยืนวงอ่ะ นี่มันวิ่งออกแล้ว
เอาเหี้ยไม่ตายเหี้ย
เป็นแบบ
พี่ยืนวงเลยพี่ยืนวงเลย
ที่สอง
ของอยู่นี่
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
มันอยู่หลังหินใหญ่ๆอ่ะ บวก 20
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
เดี๋ยวเราช่วยกันยืนวงก่อนค่อยเก็บ
หลังเข้าแล้ว
ขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วมาทางไอ้ขวา บอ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 
ขอบคุณนะ
มันอยู่ในบอเลย
เปิดโดนละไอเปิดโดนละเปิดโดนละ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
โดนมาโดนมา เป็นตัวไอเป็นตัวเป็นตัว
วิ่งเข้าซาร์ดเลยอย่างเงี้ย
skill cooldown อยู่ กระสุนลม
มาไปไอไป
คาถาลม
แล้วไอลงมาแล้ว
นี่ หมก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 แล้ว ไปหอนาฬิกาก่อนนะ ใครไปด้วยไหม เอาโกโก้มา เหยียบแอร์ก่อนปะ เพื่อเป็นสิริมงคลเว้ยถ้าเราเจอลุมอ่ะ เราก็จะ ตุยเย่อยู่ดี
กำลังยึด airdrop ป้องกัน ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
คนหัวใจส้มครับ คนหัวใจส้ม
ไปที่คลังแสง
อ่าโดนแน่หน่อย
คนหัวใจส้มครับ ใครใจดีเพิ่มเวลาให้ได้นะครับคนดูใครใจดีเพิ่มเวลาให้ได้นะครับ ใครใจดีเพิ่มเวลาได้เด้อ มีเบาะมีเบาะมีเบาะมีคนใจดีเบาะเพิ่มเวลาให้หน่อย
ล้มพี่
เด้อ กี่ตัวข้างในพีกอะ
ตัวเดียวพี่
ตัว
ฮะเอาไปสองเลยเหรอ
สองตัวสองตัว
อ๋อ ว่าตัวเดียวเหมาเลยอ่ะ โหดจัด นี่ไง มันจะเข้าตู้เดี๋ยวเราขี่รถเข้าไปข้างในเลยโกโก้ เฮ้ย เฮ้ยมันยิงวันนี้วันไหนลงมาเนี่ย
นี่แหละพี่ผมขอของนะผมขอของนะพี่
ไอ้กระสุนซ้อมหมดเอ้า เอ้าเอ้า
เหี้ย ขอของด้วยพี่ขอของขอของข้าง
ขอบคุณนะ
อันนี้ทิ้งเหรียญแล้วโกโก้ชุบหน่อย
ข้าง
เราไปยังวะเอ้ยไปเอามาไปชุบไปชุบไปชุบเข้าไปเข้าไป
คาถาเพลิง ลูกไฟยักษ์
เกือบเผากูตาย ไปเกือบเผากูเอ้าเฮ้ยชุบไม่ได้สักทีวะ ขอระเบิดใครเนี่ย
เอ้า จักอะไรเป็นอะไรทีเนี้ย
<laughs>
พี่ประธานอย่าแย่งศพข้างนะอย่าแย่งศพข้างนะ ศพข้างดูข้างไอวอลผมขอนะพี่ศพผมเอาศพผมไป
ตรงนี้มีฟาร์มาสามอ่ะ เล่นเลยแล้วกัน
ตรงไหนพี่
นี่ตรงนี้เล่นละเล่นละ
พบศัตรูแล้ว
เราเอาหรอกไม่ท้า
ไปที่คลังแสง
ขโมยละ ให้โดนวิ่งหรือเปล่าวะเนี่ยไม่ค่อย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
นี่ไง เอาเลยโก้เนาะ
คาถาลมและแสงมหาวายุ
มามันเสร็จตรงนี้
เรียบร้อยไป ให้เราให้ คุยฝรั่งคุยกันแล้วล่าสุดอ่ะ เออบอกให้เขาโดเนทให้ดิเพิ่มเวลา บอกฝรั่งโดเนทเพิ่มเวลาดิ
ไปตรงนั้น
โอ้ย แม่งเล่นเล่นแบบดังแม่งกูไม่กล้าเล่นเลยไอ้เหี้ย
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
ไม่สวยแล้ว
ก็ดึงวงใจ เชี่ยเอาไป9 คิวโหดจัด
บุกปืนเนี่ย แต่ซุปก็เป็นได้ โกโก้มันซากุระเนาะ ซากุระมันซากุระข้างบนอ่ะ
พบศัตรูแล้ว
ตีกันตุ๋ย ไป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 คาตูเลยเนี่ยต่อเนื่องเลย อะไรนะ ว่าอะไรก็ นี่สีฟ้าสองอันแบบเหมือนเราจะมีโชคว่ะเกมนี้ คัดจมูกคัดจมูกคัดจมูกมันจะไม่สบาย
ไปตรงนั้น
ทำอะไรเข้าหลุมภูเขาไฟอ่ะมีที่สูบปะโกโก้ที่สูบเยอะปะ
โอ้โห
พบศัตรูแล้ว
โกโก้เจ้ามีที่สูบหลายไหม
ของอยู่นี่ ขอบคุณนะ
เหี้ยมันมาได้ไหนวะ
ไปช่วยเพื่อนกันเถอะ
ตัวทีพี่ตัวที
ไม่เป็นไรครับ
พี่ชายแคนพี่เองเหรอหรือ ยังไงพี่
ใช่ เคน
พี่เป็นหัว พี่เป็นหัวแคนเหรอหรือยังไง
เป็นรองเคน
อืมผมอยากเข้าอ่ะ
อยากได้เงินซื้อไอเทม
จะเข้าเคน
ใช่พี่
ยังไงอะไรอ่ะ
แคนครับพี่
อุ้ยไอ้นี่ผ่านเกณฑ์แล้วเนี่ย โหแคนบอกให้รับเป็นเคนกูก็รับหมดแหละปะเข้าเลย โย
มีตัวเอาไปดอกเตอร์
พบศัตรูแล้ว
ข้างหน้าไอ้บอลเขียวโกโก้
โอ้ยเหี้ยหลังเข้าป่าเอ้ย มาจากไหนวะ โอ้โหศพแบบเออหือ ศพแก่นกาดจัดอ่ะ เชี่ย
เหมือนป่าวะ
ตีเราเหมารวม ตีเราเหมารวมๆครึ่งแมป
เออที่เราอย่างโหด
ครึ่งแมปเลยนะพี่20กว่าคิวเลยนะ
ใช่ เราฟุกหรือเปล่า
เบอร์สองขอบคุณ
ไอ้ฟุกนะตาหน้าผมต้องเล่นแบบมันดีๆอะตานี้แม่งเล่นไม่ได้เลย
ทำไมเท้าขึ้นกับเบอร์สามอ่ะ
ตานี้โชว์กากเลย
เราปกติเล่นดีใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้ล้มมวยใช่ไหม
ตานี้กากพี่
อันนี้กาก
ไม่ได้ล้มอะไรหรอก ตานี้เล่นอย่างกากอะ เหมือนไก่เล่นเลยอะ
แต่โกโก้ น้องไก่พิง ไปกันต่อ เจ็บไปไหนยังไม่ตื่นเขาจะส่ง เขาจะให้ส่งแล้วเขาส่งไม่ได้จ้ะ
บ้านละไทยเลยเลย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
โอ้โหพี่กายมีตัว
ไม่เห็นเราเป็น GM นั้นได้ยังไงวะเนี่ย
ขอของหน่อย
Team Wipeout.
โหดจังวะ
โกโก้ปล่อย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  บีมาบีมาทีนี้บีมา เอ้ยนี่ไงหน้าพี่เลย ดาว
โอ้ดี16 คิวเลยนะ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ผมจะ
เงินหน้ามี ไปกันเลยก็ได้มั้งโก้นี่เนาะ
Team Wipeout.
สวย ไปเท้าขึ้นอีก
โอ้โห ตรงไหนวะพี่
ใช่ไหมวะ น่าจะบัก ใกล้หมดแมปแล้วว่ะ เฮ้ยซ้ายมือ
พบศัตรูแล้ว
อยู่กลางถนนเลยเนี่ย
อ๋อ ทางถนนขวามือ ถึงไหมเนี่ยได้สัก20 20 20ไปเลย20ไปเลยโกโก้เจอคนบอกเลยนะโกโก้ ยิงให้แม่งถึง20ไปเลย
พบศัตรูแล้ว
วิ่งอยู่ตรงน้ำแข็ง
ขอของหน่อยศัตรูแล้ว
วิ่งอยู่ตรงน้ำแข็ง ข้างหน้าเนี่ยนะ
พบศัตรูแล้ว
มีด้วยเหรอ
พบศัตรูแล้ว
เฮ้ย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ไม่รู้แต่ในเมืองข้างซ้ายมี ในกำแพงรั้วเนี่ย โดนกูแน่มึงโดนกูแน่
Team Wipeout.
ไม่รับไม่ได้รับไม่ได้รับ
เอาเลยเอาเลย
<laughs>
ไปที่คลังแสงพบศัตรูแล้ว
เอาเลย
ไม่มีบ้านข้างหน้า
ตรงนี้
พบศัตรูแล้ว
ยาว
ไปตรงนั้น
เฮีย 20
กูความมัดโคตรแรงอ่ะ มือนิ่มๆเลยเกมนี้
ตายเฮียเฮียเฮียซ้ายเข้าเฮีย ตรงหินนี่ตรงหินข้างหลังเฮีย
อ๋อ เห็นละ
เฮียซ้ำซ้ำข้างหลังเฮียได้ปะ
ขอของหน่อย
แป๊บนึงนะ
Team Wipeout.
ร่วง ไหนวะ อ๋อเขา
ชุบกันนะ เราดีตี้เราไม่ตึงเลย
ขอของหน่อย
โกโก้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 ปล่อยเลยโกโก้ปล่อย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 มันชุบเลยโกโก้ อ้าว
ไม่ได้
ยิงโดนปะเนี่ย นะโกโก้
มันชุบกันนี่มันอยู่บ้านข้างบนบ้านเลย
บนบ้านมันขึ้นไปชุบกันเหรอวะ บนบ้านยิงดาวไปแล้วมันชุบกันแน่เลย ไม่ชุบอ่ะ
ใช่เฮียใช่
ออกกำลังจะมาชุบ ไปชุบไป
คาถาเพลิงลูกไฟยักษ์
ไม่โดนเลย
ระเบิดกันไหมเฮีย เออเลย
เรียบร้อย
เฮีย23 คิวอ่ะ เชี่ยรวมแม่ง30 คิวอ่ะ
ยิง23 คิวเลยเหรอวะ ถือว่าใช้ได้อยู่